สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือการงานและอาชีพของคนราศีเมษค่ะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์คอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจดูดวงแบบละเอียดนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ ค่าครูส่วนหนึ่งนำไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับลูกดวงด้วยนะคะ ไพ่พระพายราศีเมษนะคะ พระพายแปลว่าลมหรือบริวารของพระอินทร์ มีหน้าที่ดูแลลมทั้ง7ได้แก่ลมตะวันออก ตะวันตก เหนือใต้ ลมในเทวโลก พรหมโลก และลมในอากาศนั่นเองนะคะ การงานอาชีพเหมาะกับการทำธุรกิจที่ต้องติดต่อเดินทางอยู่ตลอดเวลา หรือธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ รวมถึงธุรกิจนำเข้าส่งออกทุกประเภท ดังนั้นอาชีพที่เหมาะสมคือ พนักงานขายนักธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ ร้านค้าขายอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นอกจากนี้ยังเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานวิจัยพัฒนาปรับปรุง และการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่น เครื่องมือและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน สิ่งที่ควรให้ความสำคัญในงานนะคะ คือการปกครองบริวาร เพราะส่วนใหญ่คุณจะใจดี และให้ความสนิทสนมกับลูกน้องมากจนเกินไป ทำให้บริวารไม่เคารพและเกรงใจคุณมากนัก จึงควรใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการทำงาน จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ